ชีวิตก็เป็นอย่างนี้ ไม่ว่าถนนสายใด เสียงหัวเราะ ร้องไห้ก็คงคล้ายกัน ถ้าโลกใบกลมกลมผมด้วยรักทุกคืนทุกวัน สายรุ้งคงทอดสะพานให้ใจถึงใจ ถนนคนเดิน ถนนชีวิต ต่างทางต่างทิศ ต่างคิด ต่างฝัน มีรอยยิ้ม น้ำตา เกลื่อนถนนคนเป็นล้านล้าน ใต้ตะวัน ดวงเดียวกัน เธอยังมีฉันร่วมทางเสมอ
ผิวของเราได้สัมผัสเสียงลม จมูกของเราได้สูดอากาศบริสุทธิ์ ก็คือออกซิเจนที่มีค่าบริสุทธิ์มากกว่าออกซิเจนเทียม หรือว่าเครื่องดูดอากาศในห้องแอร์นะคะ การที่เรานะคะรู้สึกว่าเราอยู่ใน บริเวณที่มันเป็นพื้นที่กว้าง เช่น เปรียบเทียบการออกกำลังกายขี่จักรยานแบบนี้กับ ในฟิตเนสนะคะ ในฟิตเนสก็จะเป็น อีกอารมณ์หนึ่งอีกบรรยากาศหนึ่งของสังคมนะคะ ก็คือว่า คุณก็ออกกำลังกายไปอาจจะไม่รู้จักใครอาจต้องไปจ้างโค้ชในการฝึกท่าแต่ละอย่าง แต่ว่าการออกกำลังกายในธรรมชาติเนี่ยเราได้พลังงานที่แท้จริง นะคะ ความรู้สึกที่เวลามนุษย์ไปอยู่ในที่แคบเนี่ย เราจะกลัวความรู้สึก ไม่อุ่นใจ ไม่สบายใจ ไม่ปลอดภัย นะคะ การที่จ่ายที่แพง เพราะว่าไม่อยากเจอใครไปฟิตเนสไปจ้างโค้ชมา แล้วก็ถ่ายรูปมานะคะ แล้วก็มาลงใน YouTube หรือว่ามาลงใน TikTok ต่างๆ เนี่ยมัน บอกได้เลยนะคะ ว่ามันก็ได้ความสุขส่วนหนึ่งได้ออกกำลังกายไหมได้ แต่พลังงานนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงทำงานพลังงานตามธรรมชาติที่เราเห็นกันอยู่นะคะ ข้างหลังน้องนะคะ พลังงานพวกนี้นะคะ เป็นพลังงานที่เราได้มาฟรีจากธรรมชาติ แล้วก็ ร่างกายของเราสมองของเราต้องการออกซิเจน ซึ่งสำคัญที่สุดยิ่งมีค่าบริสุทธิ์มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีใช่ไหมคะ มันจะทำให้ทุกคนทุกวันที่คุณเห็นหน้าน้องนะคะ หน้าใสแล้วก็นี่คือไม่ได้แต่งมานะคะ แล้วก็มีความสุขในทุกวันเนี่ย เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าน้องนะคะ รู้ความลับพวกนี้เพราะอ่านหนังสือมานะคะว่าการออกกำลังกายที่ดีที่สุดก็คือการพาไปตัวเองไปอยู่ในสังคม พาตัวเองไปเจอคนใหม่ ๆ มันจะเกิดความรู้สึก exciting นะคะ ก็คือความรู้สึกตื่นเต้น ความรู้สึกแปลกใหม่เนี่ยหลาย ๆ คนนะคะทำไมมนุษย์ถึงต้องไปเจอคนใหม่ ๆ เจอผู้ชายหล่อๆ เจอผู้หญิงสวยๆ คนแต่งตัวดีๆ ที่แตกต่างจากเรา อาหารที่แปลกใหม่ อาหารที่เราไม่เคยลองรับประทานพวกนี้นะคะ มันจะไปกระตุ้นความรู้สึกทำให้ สารเอนโดรฟินนะคะ มันหลั่งออกมาทำให้สมองเรานะคะ มีความสุขและเมื่อมีสารแห่งความสุขหลั่งเข้ามาในสมองของเรานะคะ มันก็จะทำให้ระบบความคิดความจำนะคะ แล้วก็ร่างกาย อ่อนเยาว์ขึ้นการทำงานนะคะ ก็เรียกว่าใส่สูตรพิเศษ plus plus บวกเข้าไปนะคะ ซึ่งหลายๆคนนะคะก็จะไม่เข้าใจนะคะ การออกกำลังกายนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องออกรุนแรงมาก ไม่ต้องแบบอุ๊ยฉันไม่เคยออกกำลังกายเลย แล้วอยู่ดีๆฉันมาออกกำลังกายอย่างนี้นะคะ การออกกำลังกายเนี่ยก็ควรที่จะทำ ต่อเนื่องทำทุกวันเพื่ออะไรคะ เพื่อให้ร่างกายเราปรับสภาพปรับสมดุลนะคะ การขี่จักรยานนะคะ ขี่ต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะ ร่างกายมันก็ลดเหมือนกันนะคะสำหรับคนอายุเยอะนะคะ ไม่มี อายุ 35 ขึ้นไปนะคะ อย่างน้องนะคะ จะต้องออกกำลังกายเพราะว่าจะเข้าสร้างเขาเรียกว่าคอลลาเจนในร่างกายเนี่ยมันเริ่มหยุดที่จะผลิตใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยเหลือระบบภายในร่างกายของเราที่สำคัญที่สุดก็คือร่างกายแล้วก็สมองนะคะ มันต้องสัมพันธ์กันไปด้วยกันนะคะ ร่างกายและจิตใจ ถ้าเกิดจิตใจดีนะคะ อากาศดี นะคะ ความรู้สึกโลกกว้างท้องฟ้าสีครามนะคะ ท้องฟ้าสีครามนะคะ มันก็จะทำให้เรานะคะ รู้สึกว่าเราอยู่ในโลกแห่ง ความสุข แล้วก็เราเป็น introvert ใช่ไหมคะ ก็คือการชอบอยู่คนเดียว มนุษย์ที่ชอบอยู่คนเดียวก็คือเขาใช้สมองนะคะ ในการคิดแล้วก็พูดออกมานะคะ หลายๆคนอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนก็คือมนุษย์ทุกคนเปรียบเทียบกันไม่ได้ แต่ how to do นะคะ ขั้นตอนวิธีการต่างหากที่ทำให้คุณแตกต่างกัน แล้วก็เวลาที่เรามาบริหารจัดการต่างหากที่จะทำให้ชีวิตเราแตกต่างจากคนอื่นนะคะ ความคิดของเรานะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราทำถูกทำผิดหรือว่าจุดจบบั้นปลายชีวิตเราจะไปจบตรงไหน คุณก็ต้องหาไอดอล ไอดอลนะคะ ก็คือตัวอย่างรูปแบบที่คุณอยากจะเป็นในชีวิตนี้นะคะ ถ้าคุณไม่มีสอนในหนังสือ ไม่ชอบอ่านหนังสือ ไม่ได้เรียนในโรงเรียนมา คุณต้องหาไอดอลว่า ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จได้ในด้านไหน เช่น อยากเป็นดารา อยากเป็นนักร้อง อยากเป็นนักธุรกิจ นักลงทุน คุณต้องหาไอดอลของคุณขึ้นมา แล้วก็ทำตามเขา คือ copy เลย ทำในสิ่งที่เขาเป็นนะคะ และเลือกทำในสิ่งที่ดีๆ มันก็จะทำให้คุณมีเส้นทางหรือว่า direction นะคะ ที่จะวางแผน mapping ชีวิตของคุณนะคะ ที่จะทำให้คุณ success ประสบความสำเร็จ goal หรือว่าtarget ที่คุณตั้งไว้นะคะ เป้าหมายที่คุณตั้งไว้ ถ้าคุณไม่มีเป้าหมายนะคะ คนโน้นทำอย่างนี้ คนนี้ทำอย่างนั้นนะคะ คุณก็จะ ไปทำตามเขาวันนี้ คือเขาเรียกว่าการกระทำแบบหยิบหยงอะค่ะ ฉันจะทำแบบคนนี้อย่างนี้ ฉันจะทำแบบคนนั้นอย่างนั้น ซึ่งปัจจัยพวกนี้นะคะ มันมีความ ทุกคนไม่สามารถที่จะทำได้เหมือนกัน เพราะว่า พรสวรรค์ของแต่ละคน พื้นฐานของแต่ละคน หรือว่า ต้นทุนชีวิตของแต่ละคนนะคะมันไม่เท่ากันพอต้นทุนชีวิตของแต่ละคนมันไม่เท่ากันใช่ไหมคะเราที่จะฝันเป็นเขา มันก็ทำได้ยากเพราะว่าปัจจัยที่จะทำให้คนประสบความสำเร็จหรือว่ามีความสุขเนี่ยมันประกอบด้วยองค์ประกอบต่างๆมากมายถามว่าความสุขสร้างได้ไหมความสุขสร้างได้แต่คุณจะสร้างยังไงคุณมีอะไรบ้างในมือนะคะทำไมคุณต้องมีโค้ชนะคะสำหรับ โค้ช life coach นะคะก็คือโค้ชที่สอนให้คุณมีความสุขและใช้ชีวิตนะคะหรือว่า NPL ต่างๆนะคะความสุขอย่างนี้นะคะมันขึ้นอยู่กับความคิดและทุกคนไม่สามารถทำเหมือนกันได้นะคะมันจึงทำให้ต้องออกแบบ Design your life นะคะก็คือออกแบบชีวิตของคุณเองโดย ปัจจัยที่คุณมีอยู่ต้นทุนที่มีอยู่แล้วก็เป้าหมายที่คุณจะไปเนี่ยคุณมีเส้นทางที่มันเป็นแสงสว่างมีปัจจัยที่เป็น องค์ประกอบที่จะทำให้คุณสามารถไปถึงจุดนั้นได้ไหมนะคะก็วันนี้นะคะน้องก็จะมาให้สิ่งที่มันเป็นความสำคัญมากอยากให้ทุกคนนะคะตื่นเช้ามาตื่นเช้าๆเป็น early bird early แปลว่าเริ่มต้นก่อนนะคะคนจีนเขาจะสอนว่าตื่นก่อนเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะแล้วก็ต้องนอน ก่อน4 ทุ่มคุณจะเห็นหน้านะคะนี่ก็คือหน้าแห่งความสดใสความสุขที่มันเกิดจากภายในนะคะสิ่งสำคัญที่สุดคือการปล่อยวางการไม่ยุ่งเรื่องบางเรื่องที่จะทำให้ negative energy นะคะหรือว่า พลังงานลบเข้ามาอยู่ในร่างกายพลังงานลบคืออะไรการที่คนทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะการที่เกิดความไม่เข้าใจกันก็คือการขัดผลประโยชน์ไม่เป็นตามความต้องการของตนเองคือตัวเองอยากได้ ถ้าเกิดว่าจะทำให้เราเดินไปด้วยกันเราต้องไปเป็นทีมใช่ไหมคะมันต้อง win-win situation นะคะการบริหารอันนี้เรียนด้านนี้จบมาด้านนี้นะคะ win-win situation ก็คือคุณได้ฉันได้มันไม่มีใครที่จะได้คนเดียวนะคะเราเดินไปเพราะว่าโลกนี้เป็นโลกของระบบดิจิทัลการพัฒนาข้อมูลการสื่อสารมันไม่มีความลับในโลกแล้วเพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่คุณจะต้องมีมากที่สุดก็คือเวลาเพื่อที่จะเอาเวลานั้นน่ะไปหาข้อมูลที่มันมีอยู่ใน AI นะคะ AI กำลังครองโลกคุณจะต้องทำอาชีพอะไรที่จะทำให้ คุณสามารถที่จะใช้ชีวิตต่อไปได้อาชีพเดิมๆนะคะการขายของห้างสรรพสินค้าจะหายไปนะคะจะมี warehouse หรือว่าคลังสินค้าเป็นสต็อกของเพราะว่าการขายออนไลน์เนี่ยขายทำเงินได้มากเมื่อวานนี้ดีเจต้นหอมนะคะเมื่อเช้านี้ดูข่าวก็คือไลฟ์สดไป4ชั่วโมงทำเงินได้ไป500,000นะคะเขาขายนาฬิการาคา800บาทนะคะก็ได้เงิน500,000แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาได้รายได้เท่าไหร่แต่เขามีหนี้10ล้านนี่ก็มานั่งคิดถึงตัวเองว่าคนที่มีหนี้หรือว่าสร้างภาระไว้เยอะๆนะคะจะให้มีความสุขนะยากพูดง่ายๆว่าความ ความสุขไม่เท่ากับการมีหนี้ถ้าคุณอยากมีความสุขคุณต้องไม่มีหนี้นะคะแต่ว่านักธุรกิจจะบอกว่าถ้าคุณไม่มีหนี้คุณก็ไม่มีวันมีธุรกิจนะคะก็ลองหาเส้นทางของคุณดูนะคะปัจจัยองค์ประกอบว่าวันนี้นะคะนี้ให้ความสุขเท่ากับไม่มีหนี้ความสุขเท่ากับพลังงานจากธรรมชาตินะคะสิ่งนี้ฟรีไม่เสียเงินแต่สิ่งที่คุณต้องทำคือการออกแรงนะคะคุณต้องคิดให้เป็นคุณต้องมาฟังแล้วเอาไปคิดพอฟังแล้วระบบในการสังเคราะห์ในร่างกายนะคะคุณต้องไปวิเคราะห์แล้วหาปัจจัยองค์ประกอบแห่งความสุขของชีวิตคุณให้เจอวันนี้ลาไปก่อนคุยให้คิดกับนิชกรบ๊ายบายนะคะนี่ก็จะไปออกกำลังกายต่อนะคะ ก็จะมาคุยกับ